รูปทรง รูปทรงชนิดแรก รูปทรงนี้คือ รูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ตัวอย่างสิ่งของที่มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉาก มีดังนี้ ต่อมาดูที่รูปนี้ รูปนี้เรียกว่า รูปทรงกลม ตัวอย่างสิ่งของที่มีลักษณะเป็นรูปทรงกลม ก็ได้แก่ ลูกบอล ลูกแก้ว รูปนี้เรียกว่า ทรงกระบอก ตัวอย่างสิ่งของที่มีลักษณะเป็นทรงกระบอก ก็มีดังนี้ รูปนี้เรียกว่า รูปทรงกรวย จะมีฐานเป็นวงกลม และมียอดแหลมๆขึ้นไป ส่วนตัวอย่างสิ่งของที่มีลักษณะเป็นรูปทรงกรวย ก็มีดังนี้ และต่อไปนี้ให้น้องๆ ลองจับคู่รูปทรงชนิดเดียวกันให้ถูกต้อง เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกัน